เอาละครับ ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับ อยู่กับผม MasterNova ใน บทแห่งนภาฝันตอน เจาะประเด็น Zoe กลับมากันอีกครั้งกับ MasterNova นะครับ ในวันนี้เราจะมาพูดถึง Zoe กันในที่สุดก็ได้มาพูดถึงเนื้อเรื่องสักทีนะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ที่วันพฤหัสนั้นไม่ได้ลงคลิปนะครับ เนื่องจากว่าการเรียนมันเยอะจริงอะไรก็เลยมา live stream แทนนะครับ เอาล่ะสำหรับในวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงตัวของ Zoe แต่ว่าจะไม่ใช่ว่า Zoe นั้นเก่งไว้ตามเนื้อเรื่องหรอกนะครับ เพราะว่าหลายๆคนก็น่าจะรู้แล้วว่าโลลี่อวกาศคนนี้เป็นตัวตนที่ค่อนข้างจะแข็งแกร่งนะครับ ดังนั้นแล้วไอ้เรื่องเก่งไม่เก่งเนี่ยทุกคนก็น่าจะตอบตัวเองได้อยู่แล้วเนาะ ทำให้วันนี้ครับผมก็ได้รวบรวมคำถามหลายคำถามจาก community หรือจากเพื่อนๆของผมเนี่ยที่สงสัยในตัวของ Zoe นะครับมารวบรวมแล้วก็มาตอบคำถามเหล่านั้นกัน ซึ่งคำถามทั้งหมดเนี่ยครับเกิดจากการรวบรวมของผมเองนะจากการถามเพื่อนถามพี่ถามคนในกลุ่มหรือแม้แต่การไปค้นหาใน community นะครับ ก็คือเป็นพวกคำถาม top tier เกี่ยวกับ Zoe แหละว่าหลายๆคนสงสัยเรื่องไหนของ Zoe เดี๋ยววันนี้เราจะมาตอบคำถามเหล่านั้นกันโดยเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเรามาเริ่มกันเลยที่คำถามแรก Zoe อายุเท่าไหร่ คือในส่วนของคำถามนี้นะครับหลายๆคนก็น่าจะรู้คำตอบอยู่แล้วแต่ว่าหลังจากที่ไปส่องมาเนี่ยก็ยังมีบางคนสงสัยอยู่นะครับถึงตัวเลขที่แท้จริงของมัน คือต้องขอบอกก่อนว่าจริงๆแล้วครับตัวของ Zoe เนี่ยไม่ได้มีการบอกอายุเป็นตัวเลขแบบชัดเจนนะแต่ว่ามีการคาดเดากันเฉยๆ คือในเนื้อเรื่องเก่านะครับหลายๆคนคิดว่าตัวของ Zoe เนี่ยอายุประมาณ สามถึงสี่พัน ปี คือในสมัยก่อนนะครับมันจะมีเรื่องสั้นเรื่องหนึ่งที่มีชื่อว่าสนธยาแห่งเหล่าทวยเทพ ซึ่งในเรื่องสั้นนั้นนะจะมีตัวละครหนึ่งที่ชื่อว่ามิชานะซึ่งเป็น Aspect of Twilight สมัยก่อน คือตอนนั้นเนี่ยมีหลายหลายคนคิดมากว่าน่าจะเป็น Zoe นะครับแต่ว่าภายหลังเนี่ยในเรื่องปัจจุบันนะครับได้มีการเฉลยแล้วว่าคนคนนั้นเนี่ยไม่ใช่ Zoe ทำให้ในเนื้อเรื่องปัจจุบันเนี่ยครับมีความเป็นไปได้ว่า Zoe นั้นนะมีอายุเพียงแค่ หนึ่งถึงสองพัน ปีเพียงเท่านั้น สำหรับใครที่รู้เรื่องนี้แล้วก็เซอร์ไพรส์นะครับก็ไม่ต้องแปลกใจนะแม้ว่าน้องแกจะตัวเล็กเป็นโลลีขนาดนั้นนะครับแต่ว่านางแกนี่ก็อายุนี่ก็สี่หลักเขาแล้วนะครับก็นั่นแหละ โดยเหตุผลที่ตัวของ Zoe นะครับมีอายุเยอะประมาณนั้นนะเพราะว่าในสมัยก่อนตอนที่ Zoe ครับเพิ่งได้จะเพิ่งจะเป็น Aspect of Twilight ช่วงแรกๆนะตัวของ Zoe ครับไม่ได้ทำหน้าที่ของ Aspect เลย นางแกก็ได้ไปเที่ยวเล่นที่นอกโลกครับซึ่งนอกโลกเนี่ยมันก็จะมีกฎเกี่ยวกับฟิสิกส์อะตอมนู่นนี่นั่นหลายอย่างครับ ที่ทำให้ตัวของ Zoe ครับมีอายุที่แตกต่างจากบนโลก คือถ้าเกิดใครชอบศึกษาเรื่องนี้นะครับจะรู้ว่าเวลาของอวกาศกับโลกเราเนี่ยมันไม่เท่ากัน พวกนักบินอวกาศที่ใช้ชีวิตอยู่ในอวกาศนะครับจะมีอายุไขที่เรียกไงดีดำเนินช้าไปกว่าบนโลก สมมุติว่าบนอวกาศเนี่ยเขาใช้เวลาเป็น สามสี่ วันแต่ว่าพอมากลับมาโลกเนี่ยอาจจะใช้เวลาเป็นปีแล้วอะไรประมาณนั้นนะครับ การที่ตัวของ Zoe มีอายุเท่านั้นนี่ก็น่าจะมาจากหลักการนี้แหละครับ คือในเนื้อเรื่องเนี่ยก็มีการบอกนะว่าตัวของ Zoe ก็เที่ยวเล่นอยู่ในอวกาศอยู่ใช้เวลาเป็นปีแต่ว่าร่างกายเนี่ยก็เหมือนจะ อ่าแบบเพิ่มมาแค่หนึ่งขวบสองขวบเท่านั้นเอง พอกลับมาที่รูนเทอร่าครับเธอก็ได้รู้ว่าเวลาของรูนเทอร่าเนี่ยมันผ่านมาหลายร้อยปีแล้ว คือเขาใช้คำว่าหลายร้อยปีนะ ก็แปลว่ามันอาจจะไม่ถึง สามถึงสี่พัน ปีหรอกสำหรับตัวช่วงอายุของ Zoe และหลายคนเลยคิดนะครับว่าอายุของ Zoe เนี่ยน่าจะแค่ประมาณ หนึ่งถึงสองพัน ปีเท่านั้น ซึ่งคำถามมันก็จบแค่นี้นะครับ แต่ว่ามันจะมีอีกคำถามหนึ่งที่ผุดขึ้นมาใกล้ๆกัน ก็คือถ้าเกิดใครรู้ในเรื่องของ Zoe แล้วเนี่ย เขาจะมีความสงสัยว่า Zoe นะครับกลับมาตอนไหน การเรียกตัวกลับของทากรนะครับ ตอนที่ Zoe นั้นกลับมาเนี่ย รู้สึกว่าจะเป็นช่วงที่เอสเรียวครับยังเด็กๆอยู่ ก็คือช่วงเวลาไม่กี่ สามสิบ ปีก่อนนั่นแหละ ตัวของ Zoe ก็ได้กลับมายังรูนเทอร่า ซึ่งเหตุผลที่ถูกเรียกกลับครับก็คือน่าจะมาป้องกันพวก The Void นั่นแหละ แต่ว่าในช่วงเวลาประมาณ สามสิบ ปีก่อนตัวของ Zoe อันนี้พูดถึงในในเนื้อเรื่องของรูนเทอร่านะ เมื่อประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีก่อน Zoe ก็ได้กลับมาครับ แต่ว่าตัวของ Zoe ที่เราเห็นกันในเนื้อเรื่องเนี่ยว่าเธอเนี่ยสามารถรู้ว่าในอดีตครับเคยเกิดเหตุการณ์อ่ามอร์เดไคเซอร์ยึดครองโลกเอ่อเวียโก้อ่าช่วยเมีย <laughs> เรียกว่าช่วยได้ไหมอ่าช่วยเรียกว่าช่วยก็ได้แหละทำทำเพื่อเมียเนี่ยอ่ะก็ได้ อ่าหรือแม้แต่เหตุการณ์ Rune War หรือเหตุการณ์ตัวของ การก่อตั้งเดมาเซียนะครับตัวของ Zoe เนี่ยสามารถรับรู้ได้ คือพลังของ Aspect of Twilight เนี่ยทำให้ตัวของ Zoe ครับสามารถอ่าพบเห็นเหตุการณ์ในอดีตด้วยความนึกคิดของตัว Zoe เอง คือ Zoe แค่หลับตาแล้วก็คิดว่าเอ๊ะเมื่อหลายร้อยปีก่อนเกิดอะไรขึ้นนะตัวของภาพนั้นๆเนี่ยมันก็จะปรากฏเลย ก็ถือเป็นการแสดงสเกลพลังของ Aspect of Twilight นะครับทำให้รู้ว่าพลังของ Twilight เนี่ยไม่ใช่แค่ทำให้ Zoe นั้นเหาะเหินเดินอากาศฉีกมิติได้แต่ยังสามารถรำลึกถึงห้วงเวลาได้อีกด้วย คำถามต่อมาครับ ตัวของ Zoe เนี่ยเป็นคนซาดิสจริงหรือเปล่า <laughs> คือมันก็ไม่เชิงงั้นหรอก คือเขาแค่จะถามว่านิสัยจริงๆของ Zoe นะครับเป็นยังไง คือตามเนื้อเรื่องนะครับตัวของ Zoe เนี่ยถ้าเกิดนับกันจริงๆนะตัวของเธอเนี่ยก็อยู่ในช่วงวัยรุ่นที่มีความอยากรู้อยากเห็น ต้องพูดอย่างนี้ดีกว่า เป็นเด็กที่รักสนุกครับ แต่ว่าเพียงแต่ว่าพลังที่มากเกินไปของ Aspect of Twilight ของเธอเนี่ย ทำให้ตัวของ Zoe ครับมักจะทำลายข้าวของเนี่ยเป็นบางครั้ง อย่างในเรื่องสั้นอ่า Meet the Zoe นะครับ ตัวของ Zoe เนี่ยกำลังเล่นอยู่กับเด็กสองคน ซึ่งอันเนี้ยครับจะเกี่ยวข้องกับคำถามต่อไปด้วย แต่ว่าผมจะยังไม่ spoil แล้วกันอ่ะ คือในตอนนั้นครับตอนที่ Zoe เนี่ยกำลังพยายามจะเล่นกับพวกเด็กๆนะ ก็มีพวกทหารเนี่ยมาลุมล้อมตัวเธอไว้ ตัวของ Zoe ครับก็เลยทำการแกล้งพวกทหารเล่นนะโดยการเสกอุกกาบาตนะครับมาวนรอบฐานนู่นนี่นั่นแล้วก็ หายไปเลย คือ Zoe ก็แค่รำคาญแหละที่แบบมีคนมาขัดขวางการเล่นของเธอ เธอถ้าเกิดเธอเลือกได้นะเธอก็ไม่อยากจะฆ่าคนหรอกเพราะว่าเธอก็ไม่ใช่คนที่แบบเฮ้ยเห็นคนนู้นน่าฆ่าจังแล้วก็ฆ่าไม่ใช่นะครับ เธอจะทำร้ายคนเนี่ยก็ต่อเมื่อคนพวกนั้นครับทำให้เธอขัดใจนั่นเอง คือโดยรวมแล้วว่านิสัยของ Zoe ก็คือเป็นเด็กรักสนุกเป็นเด็กวัยรุ่นอยากรู้อยากเห็น ที่ใสซื่อไหมก็ไม่นะเพราะว่าจริงๆแล้วอะถึงตัวจะเป็นเด็กอ่าแล้วผมพูดว่าเป็นวัยรุ่นเนี่ยตัวของ Zoe ก็มีความรู้อยู่ค่อนข้างมากนะครับ การใช้ชีวิตอยู่ในอวกาศหลายปีทำให้ตัวของ Zoe ครับซึมซับวัฒนธรรมแล้วก็ ประสบการณ์รวมถึงความรู้ในร่างเล็กๆนั่นนะครับคือมองจากภายนอกไม่ได้เลย คือมองจากภายนอกเนี่ย Zoe ก็คือเด็กขี้เล่นเนาะแต่ถ้าเกิดอ่าความจริงแล้วเนี่ยตัวของ Zoe นี่ก็มีความรู้ค่อนข้างเยอะนะครับเธอรู้จักเอ่อโวรูนเธอรู้จักสงครามเธอรู้จักอะไรพวกเนี้ยเออ แต่ก็สรุปได้ง่ายๆนะครับว่าตัวของ Zoe เนี่ยไม่ได้มีนิสัยซาดิสนะ แค่ว่าการกระทำของเธอเนี่ยมันเกินกว่าเหตุเฉยๆ โอเคคำถามต่อมาครับ สเกลพลังของ Zoe คือคำถามเนี้ยอขอยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่าเป็นคำถามที่หลายๆคนน่าจะรู้กันอยู่แล้วแต่ว่าผมจะมาขยายความให้ทุกท่านได้รับฟังกันอีกสักหน่อยหนึ่ง สเกลพลังของ Zoe นะครับอย่างที่บอกไปว่า Zoe เนี่ยเป็น Aspect of Twilight เนาะ ขึ้นชื่อว่าเป็น Aspect นะครับก็ต้องมีพลังที่เทียบเคียงกับพวกเทพเจ้า เราจะมาพูดถึงตัวละครอื่นที่เป็นระดับ Aspect กันมั่ง แล้วผมจะเทียบให้ดูนะครับว่า Zoe เนี่ยมีสเกลพลังแตกต่างจากคนเหล่านั้นยังไง โอเคคนแรกเลยขอคนที่ไม่ค่อยได้โชว์พลังให้เราเห็นก่อน นั่นก็คือ Aspect of Moon แล้วก็ Aspect of Sun คือตัวของไดอาน่ากับเลียวนาเนี่ยครับตามในเรื่องปัจจุบันเนี้ยพวกเธอไม่เคยแสดงพลังระดับทำลายล้างเมืองได้ คือในเนื้อเรื่องสั้นของเลียวนาเธอทำได้มากสุดก็คืออาที่ที่เธอทำเราเห็นนะก็คือการที่สร้างแสงแสงสว่างเนี่ยมาแผดเผาศัตรู แต่เราก็ไม่เคยเห็นเธอเอาเลเซอร์นะครับไปทำลายหมู่บ้านของลูนาลิไปทำลายฐานที่มั่นนู่นนี่นั่นไปทำลายภูเขาอะไรเงี้ยไม่เคยเห็น ส่วนตัวของไดอาน่าในเรื่องสั้นเราก็ไม่เคยเห็นเธอใช้พลังแห่งแสงจันทร์ไปกำราบผู้คนของโซลารินะครับก็ไม่เคยเห็นเหมือนกัน คือสเกลพลังของทั้งสองคนเนี่ยครับแม้ว่าจะดูเก่งในฐานะ Aspect แต่ว่าพวกเธอก็ไม่เคยแสดงพลังจริงๆให้เห็นเหมือนกันแล้วในเรื่องของ Tale of Runeterra นะครับเราก็ไม่เคยเห็นว่าพวกเธอสองคนนี่จะสู้อะไรกันจริงจังเลยนะ ก็ที่เราเห็นเนี่ยก็มีแค่การจ้องตากันเท่านั้นเองใช่ไหม ทำให้ผมนะครับจัดว่าสองคนนี้คือ Aspect ที่ยังไม่ได้แสดงพลังแบบถึงที่สุด คนต่อมาก็คือตัวของทาริก ทาริกครับเป็น Aspect of Protection หรือก็คือ Aspect of Protector อะไรเป็น Protector of Targon เป็นคนที่ป้องกันทุกสิ่งทุกอย่างทุกสิ่งมีชีวิตจากสิ่งชั่วร้ายต่างๆไม่ว่าจาก Void หรือว่าจากอะไรก็ตาม คือแม้ว่าตัวของเขานะครับจะเป็นผู้ปกป้องแต่ว่าในเรื่องสั้นของเขาเนี่ยเขาก็ได้แสดงพลังแม้ว่าเราจะไม่เห็นแต่เราก็มีความรู้สึกว่าเขาน่าจะเก่งนะครับ ในเรื่องสั้นที่มีชื่อว่าแขกที่ไม่ได้รับเชิญเนี่ยตัวของ ทาริกนะครับได้เข้ามาแทรกแซงสงครามระหว่างสองประเทศเพื่อปกป้องดอกไม้ดอกสุดท้ายที่ยังมีชีวิตอยู่อะไรประมาณนั้น คือตัวของทาริกนะครับอยู่ดีๆนี่ก็มาปรากฏอยู่กลางสนามรบเลยนะ คือทั้งสองฝ่ายกำลังตึงเครียดกำลังจ้องหน้ากันเลย แต่ว่าทาริกนะครับก็ได้เดินดุ่มๆขึ้นมาแล้วก็จ้องมองดอกไม้ดอกสุดท้ายที่อยู่กลางสนามรบนะครับ ก็คือตัวของทาริกเนี่ยอยากจะปกป้องดอกไม้ดอกนี้ ส่วนทั้งสองฝ่ายเนี่ยก็รู้สึกขัดใจนะที่ทาริกเนี่ยมาเป็นตัวกลางไปมาขัดขวางนั่นแหละเออ ทั้งสองฝ่ายครับก็เลยคิดจะมาฆ่าทาริกก่อนแล้วค่อยมาฆ่ากันเอง ผลที่เกิดขึ้นไม่รู้นะครับว่าเกิดอะไรขึ้นแต่เชื่อว่าทาริกครับสามารถเอาชนะทั้งกองทัพทั้งสองกองทัพได้ คิดดูคนคนเดียวสามารถชนะคนเป็นพันได้นะครับแถมตัวเองเนี่ยก็ไร้รอยขีดข่วน ดอกไม้ที่ต้องการปกป้องนี่ก็ยังมีชีวิตรอดแล้วก็สามารถขับไล่กองทัพทั้งสองกองทัพเนี่ยให้กลับไปได้ และส่วนตัวเองผมก็คิดว่าไดอาน่ากับเลโอนาเนี่ยสามารถทำอย่างนั้นได้นะเพียงแต่ว่าพวกเธอเนี่ยยังไม่เคยทำเฉยๆผมก็เลยทำการจัดทาริกนะครับให้อยู่สูงกว่าสองคนนี้ก่อนเพราะว่าสองคนนั้นเนี่ยเขายังไม่ได้แสดงพลังอะไรไงแต่ว่าทาริกเนี่ย มีการโชว์พลังมานิดหน่อยแล้ว Aspect คนต่อมาครับก็คือ Aspect of Justice หรือก็คือตัวของมอร์กาน่ากับเคล คือสองคนนี้นะครับเป็นลูกที่เกิดมาจาก Aspect of Justice คนก่อนก็คือเป็นแม่ของทั้งสองคนนั่นแหละโดยที่ทั้งสองคนเนี่ยครับมีเศษเสี้ยวของ Aspect of Justice เนี่ยอยู่ในตัว คือตัวของเคลกับมอร์กาน่านะครับเอ่อเคยแสดงพลังก็คือมาตบตีกันเนี่ยในเมืองเดมาเซียเมื่อสมัยก่อน คือแม้ว่าพวกเธอจะไม่ได้โฟกัสกับการทำลายล้างเมืองนะครับแต่ว่าผลที่ได้เนี่ยก็คือการต่อสู้ของทั้งสองคนนะครับทำให้เดมาเซียเนี่ยเกิดความวอดวายผู้คนตายเป็นจำนวนมาก คือแค่นั้นมันก็พอแล้วครับที่จะบอกว่าพลังของ Aspect เนี่ยมันน่ากลัวขนาดไหน นี่คือขนาดนางเกทั้งสองคนเนี่ยไม่ได้โฟกัสกับตัวเมืองนะโฟกัสกับอีกฝ่ายมากกว่า บ้านเมืองยังวอดวายขนาดนั้นเลย ถ้าเกิดพวก Aspect ครับรู้สึกขัดใจหรือว่าเข้าสู่ด้านมืดจริงๆเนี่ยผมว่าทุกคนนะครับสามารถทำลายล้างเมืองสักเมืองได้อย่างง่ายๆเลยนะ โอเคแล้วก็การเทียบเคียงสุดท้ายครับก็คือ Aspect of War หรือก็คือตัวของ Pantheon คือในเนื้อเรื่องเนี่ยเราอาจจะวัดสเกลพลังของ Pantheon เนี่ยได้ยากหน่อยเพราะว่า Aspect of War ที่ควบคุมร่างของ Pantheon เนี่ยครับมันดันโดนอาร์ทอกแทงไง <laughs> แต่อย่าลืมนะครับว่าตัวของอาร์ทอกเนี่ยคือดาคินที่แข็งแกร่งมากๆ ตัวของอาร์ทอกเนี่ยแค่เดินไปที่เมืองเมืองหนึ่งเนี่ยก็สามารถทำให้เมืองเมืองนั้นครับล่มสลายได้เพียงแค่ชั่วข้ามคืน คือตัวของอ่าแพนทิออนเนี่ยครับต้องบอกว่าต้องขอพูดว่าแพนทิออนนะไม่ใช่อันเทอัส คือ Aspect of War หรือว่าแพนทิออนนะครับมีพลังมากพอที่จะกำราบทั้งเมืองได้แล้วก็สู้สูสีกับอาร์ทอกเพียงแต่ว่าโดนอาร์ทอกนะครับแทงไปก่อน คือในเนื้อเรื่องมันก็เก่งแหละแต่ว่ามันแค่โดนตัวที่เก่งกว่าฆ่านะครับ ทำให้ปัจจุบันเนี่ยตัวของ Aspect of War คนปัจจุบันอย่าง Arthas นะครับก็มีพลังที่ด้อยกว่าแล้วนะมีพลังที่ที่ด้อยกว่าตัวก่อนดูจากเรื่องสั้นของพี่แกก็ได้ที่แทบจะสู้กับดาคินอีกตัวหนึ่งไม่ได้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับข้อเปรียบเทียบระหว่าง Aspect ทุกคนนะ แล้ว Zoe น่ะมีพลังแตกต่างจากคนเหล่านี้หรือเปล่า ข้อแรกเลย Zoe เก่งกว่าพวกนี้แน่นอน ทำไมถึงคิดแบบนั้น ตัวของ Zoe นะครับ มีอายุอยู่นานหลายร้อยปีหลายพันปีอ่าทำให้นางแกครับซึมซับเรื่องเกี่ยวกับความรู้ตามที่ผมบอกไปในช่วงแรก ทำให้ตัวของนางแกเนี่ยอาจจะสามารถควบคุมพลังได้ดีกว่า Aspect คนอื่นๆ อีกทั้งสเกลระดับของ Zoe เนี่ยที่สามารถเสกอุกกาบาตมาได้อ่าฉีกมิติได้แหวกมิติได้เนี่ย มันก็ค่อนข้างจะมีภาษีที่สูงกว่า Aspect คนนั้นๆอยู่แล้วนะครับ ทำให้สเกลพลังของ Zoe เนี่ยเหนือกว่า Aspect ในปัจจุบันเนี่ยอย่างมากเลย โอเคครับคำถามต่อไปอ่าเป็นรองสุดท้ายแล้วนะครับ มันจะเหลืออีกสองคำถาม ซึ่งอ่าหนึ่งในนั้นก็คือคำถามนี้นั่นแหละ ตัวของ Zoe ครับวันวัน Zoe เนี่ยทำอะไรบ้าง ก็คือจากเนื้อเรื่องนะครับอ่าถ้าเกิดก่อนที่จะถูกเรียกตัวกลับมารูเทอร่านะ วันวันของ Zoe ครับก็คืออ่าได้บินไปทั่วอวกาศไปดาวนู้นดาวนี้ไปเที่ยวเล่นที่นู้นที่นี่ที่นั่นแหละครับ แล้วก็ในบางครั้งเนี่ยตัวของ Zoe ก็จะไปอยู่เล่นกับออเรนโซนะแม้ว่าออเรนโซนี่จะไม่ชอบก็ตาม แต่ทั้งคู่นี่ก็เป็นมิตรต่อกันได้นะครับ เพราะว่าในบางครั้งเนี่ยที่ออเรนโซโดนแกล้งตัวของ Zoe ก็จะโกรธแทนให้อะไรประมาณนั้นแหละครับ ส่วนหลังจากที่กลับมายังรูนเทอร่าแล้ว ตัวของ Zoe ก็ยังคงเที่ยวเล่นไปตามภาษา Zoe แหละครับ ก็คืออ่าในเรื่องสั้นที่มีชื่อว่า Meet the Zoe เนี่ยตัวของ Zoe ก็ได้ไปอยู่เล่นกับเอสเรียลแล้วก็ลักนะครับ ซึ่งในตอนนั้นนี่ก็ไม่ไม่ชัวร์นะว่าตัวของทั้งคู่เนี่ยอ่าใช่เอสเรียลกับลักหรือเปล่า แต่ว่ามีความคิดว่าใช่นะ เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยตัวของ Zoe ครับสนใจเด็กน้อยคนหนึ่ง ซึ่งในภายหลังก็น่าจะเป็นเอสเรียล ก็นั่นแหละครับ ตอนที่ผมบอกไปว่าเธอนั้นอยู่เล่นกับเด็กสองคนนี้จนมีทหารอ่าจนมีแบบผู้ใหญ่เนี่ยเข้ามาห้ามเข้ามาปราบปราม ตัวของ Zoe ก็เลยทำการ หายไปเลย ก็นั่นแหละครับ โอเค เราเดินทางมาถึงคำถามสุดท้ายของวันนี้แล้วนะครับ นั่นก็คือ Zoe ชอบเอสเรียลตรงไหน อืม ใช่ ใช่คำถามนี้แหละ ผมเชื่อว่าหลายๆคนสงสัยนะครับ ว่าทำไม Zoe เนี่ยถึงชอบไอ้หนุ่มหล่ออย่างเอสเรียลนั่น ทั้งๆที่มันเป็นแค่คนที่หล่อมากเท่มาก แล้วก็มีผู้หญิงชอบหลายคนเหรอ เออ ก็ประมาณนั้นก็ได้ โอเค ถ้าเกิดจะตอบคำถามนี้ให้ง่ายที่สุดนะครับ นั่นก็คือความรักนั้นไม่มีเหตุผลหรอก โดนด่าแน่นอน เออ เอาใหม่ โอเค คือจริงๆแล้วนะครับ ตัวของ Zoe เนี่ยก็ไม่ได้ชอบอะไรเอสเรียลเป็นพิเศษนะ แค่ว่าเธอเห็นครั้งแรกเนี่ย เธอก็รู้สึกหลงรักเอสเรียลแล้ว คือจากเรื่องสั้นที่ผมพูดไปเมื่อกี้ก็คือตัวของ Zoe นะครับได้มาพบเอสเรียลกับลักซ์ตอนที่ยังเด็กๆอยู่ เธอพบกับเด็กชายผู้เจิดจรัสแล้วก็เด็กหญิงในชุดสีแดง ซึ่งตัวของ Zoe ครับรู้สึกหลงใหลในเด็กชายคนนี้มาก และพอเวลาผ่านไป ยี่สิบ กว่าปีเนี่ยตัวของเด็กคนนี้ครับก็ได้เติบโตเป็นเอสเรียล Zoe ที่จำได้เนี่ยก็เลยรู้สึกอ่าแบบเห็นแบบทักทายเอสเรียลเนี่ยก็พูดว่าเฮ้ยเอสเรียลไปเป็นของฉันไหมอะไรประมาณนั้นแหละครับ ส่วนความสัมพันธ์กับคนอื่นๆเนี่ยตัวของ Zoe นี่ก็มีอยู่หลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวก Celestial หรือว่าพวกแบบ Story Scram เนี่ยพวกนั้นนี่ก็เป็นคนที่ Zoe รู้จักนะครับ Spacey Sketcher หรือว่าคนอื่นๆเนี่ยตัวของ Zoe นั้นก็รู้จักกันได้อย่างดีเลย คือผมแนะนำนะครับถ้าเกิดใครอยากจะรู้เรื่องราวของ Zoe เนี่ยให้ลองเล่นเกมการ์ดหรือว่าลองศึกษา Voice Line ดู คือนอกจากเนื้อเรื่องที่ดูลึกลับแล้วหรือว่าดูดีแล้วนะครับ ผมบอกตามตรงว่าผมเป็นคนที่ชอบเสียงพากย์ของ Zoe มาก คือเสียงน้องแกมันเป็นเอกลักษณ์อะมันมีความแหลม มีความขี้เล่นนู่นนี่นั่น และสำหรับใครนะครับที่มีความชอบเรื่อง story หรือว่ามีความชอบเรื่องเสียงพากย์เหมือนกันเนี่ย ผมก็ขอแนะนำ Plextone จี ยี่สิบห้า หูฟังอีกหนึ่งตัวในซีรีส์ของ Plextone ที่คราวนี้ครับมีทั้งการอัปเกรดตัวของดีไซน์และอัปเกรดตัวของฟังก์ชันด้วย โดยฟังก์ชันหลักๆของตัวนี้นะครับก็คือการแยกเสียงปืนและเสียงฝีเท้าได้อย่างเฉียบคม เหมาะกับเกม เอฟ พี เอส ทั้ง mobile และ พี ซี หรือเกมแนวอื่นก็ได้ครับ อย่างตัว แอล อาร์ ที่ผมเล่นเนี่ยผมก็ชอบนะกับการที่ได้ยินเสียงของตัวละครเนี่ยชัดเจนมากๆ อีกทั้งตัวของหูฟังนะครับยังมีน้ำหนักที่เบามากๆ เพียงแค่ สามจุดเก้า กรัมเท่านั้นเองทำให้เวลาใส่นะครับจะรู้สึกเหมือนว่าเรานั้นไม่ได้ใส่หูฟังอยู่ แต่ว่าเป็นเพียงแค่อากาศที่ทำให้เรานั้นได้ยินเสียงได้ดีขึ้น ด้วยคุณภาพระดับนี้นะครับสามารถจับจองได้แล้วที่ Shopee ในราคาถูกแสนถูก แต่ถ้าเกิดจะให้มันถูกกว่านั้นก็สามารถใส่โค้ด เทค ศูนย์ศูนย์สอง เพื่อรับส่วนลดสุด Exclusive จาก MasterNova สามารถสั่งซื้อสินค้าและสอบถามรายละเอียดได้ที่ลิงก์ตรง description ได้เลยนะครับ โอเค กลับมาแล้ว ก็จริงๆก็อยากจะแนะนำจริงๆแล้วแหละว่าถ้าเกิดใครนะครับที่มีงบมาเยอะเนี่ยก็อยากจะให้หูฟังรุ่นนี้ครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ดี คือจากที่ใช้เนี่ยมันก็ใช้ฟังเสียงอะไรได้หลายๆอย่างนะเกม โมบาย ก็ใช้ได้ครับ Wild Rift เองก็ใช้ได้ ก็ขอจบการโฆษณาเพียงเท่านี้แล้วกัน โอเค มาต่อที่เนื้อหากันดีกว่า คือก็อย่างที่บอกแล้วว่าตัวของ Zoe ครับมีเสียงที่เป็นเอกลักษณ์มาก แล้วพวก voice line เนี่ยก็ทำให้เราได้รับรู้เกี่ยวกับความสัมพันธ์ต่างๆของ Zoe โดยที่คนหลายๆคนนี่ก็ค่อนข้างจะรำคาญ Zoe อยู่พอสมควรนะครับ แต่ว่า Zoe นี่ก็ไม่เคยรำคาญใครนะ ก็ประมาณนี้นะครับ เกี่ยวกับประเด็นของ Zoe ถ้าเกิดใครมีคำถามอื่นนอกเหนือจากนี้ครับ สามารถถามผมที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลย แล้วผมนะครับก็จะไปตอบคอมเมนต์นั้นให้เองนะไม่ต้องห่วง โอเคสำหรับวันนี้ครับก็ต้องขอบคุณมากที่รับชมนะครับ ขอฝากไว้ครั้งกับ Plextone หูฟังรุ่นนี้ครับดีจริงๆ มันทั้งเบาแล้วก็ฟังเสียงได้ชัดนะครับ ใครที่เป็นสาย เอ พี เอส เนี่ยก็ไม่ควรพลาดนะครับ เอาล่ะสุดท้ายนี้ MasterNova ของเรานะครับ มีระบบ Membership แล้วในนามของ Cosmic Realm สามารถมาเป็นส่วนหนึ่งของเราได้นะครับ ตรงปุ่มข้างๆปุ่ม Subscribe เลย แล้วก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไว้เจอกันใหม่ See you ครับ บ๊ายบาย ไว้เจอกัน แล้วก็อย่าลืมนะ Today's good day to sleep <laughs> ฝันดีครับ